สูงไปไหมลดอีกนิดหนึ่งได้ไหม สูงไปไหมเออเนาะพอดีเนาะ โอเค โอเค อุ้ย สามร้อยล้านดวงตาสามเลิฟตรงเลยขอบใจมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยเอาน้องยุพินก็มาแล้วเหรอน้องยุพินจ้าขอบใจมากจ้าน้ำดอกไม้ไอ้สาวดอกไม้ก็มาแล้ว ขอโทษเด้อพี่พวงอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะน้องสาวจ๋า เหนื่อยก็พักนะคะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะทุกท่านค่ะเนาะใครเหนื่อยก็จอดไว้ทิ้งไว้นอนค่ะ น้อง ยุพินจะถอยเครื่องก็ถอยนะคะหนูมาเฝ้าพี่พวงทุกวันเล็กเกรงใจค่ะ เกรงใจมากๆเลยนะคะพี่พวงน่าจะ ไม่ถึงไม่รู้นะอีกสักสิบวันจะดูดิว่าสรุปแล้วจะยังไงเนาะ สิบวันข้างหน้าเนี่ยนะยังไม่แน่ใจนะคะขอบคุณมากค่ะทุกกำลังใจเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านค่ะ ใครเหนื่อยก็พักนะคะ เครื่องร้อนก็หยุดนะคะทุกท่านค่ะ เนาะน้องยุพินขอบใจมากเด้อ ขอบใจมากมากมายเลยน้องสาวจ๋า ซาบซึ้งน้ำใจมากๆเลยนะคะยินดีมากเลย ขอบใจมากนะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบแทนแล้วนะคะขอบใจมากมาย โอ้ยแม่แบบอะไรอีกเหรอ <laughs> เออถ้ามีไฟส่องนี้ก็ดีนะ ขอบใจมากนะคะขอบคุณและขอบคุณมากเลยทุกกำลังใจเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนค่ะสุขสวัสดีจงมีแก่ครอบครัวของทุกท่านนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอบคุณและขอบคุณมากมายเลย ขอบใจมากจ้า ได้ยี่สิบหกนาทีแล้วขอบใจมากนะคะขอบคุณและขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาแวะเวียนมาให้พี่พวงนะคะขอบใจมากจ้า น้ำใจแบบนี้หาได้ยากนะคะ หาได้ยากจริงๆนะทุกวันนี้นะ ขอบใจมากนะคะน้องวิเพนจ๋าขอบใจมากจ้า น้องก็เองเนาะ ก็หนูนัดอีกนะคะขอบใจมากค่ะลูก เนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ประมาณนี้นะ โอ้เย็นเลย ตรงนี้เย็นเลย อุ้ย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  ไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหนึ่งร้อย love love ตอนนี้เหลือแต่น้องก้อและเฝ้ายายนะ อีกเครื่องหนึ่ง แบตเตอรี่นะอ้าวน้อง